ทำยังไงให้ลูกน้องอยู่กับเรานานๆพี่ ลูกน้องที่อยู่กับกูนะ เกิน 3 ปี ทุกคนล้วนได้ค่าแรงเพิ่มขึ้น อย่างน้อยไม่มีคือคูณ 50% พี่ขอชี้แจงง่ายๆแบบนี้ 2 ข้อ ข้อแรกเลยคือ เขาจะอยู่กับมึงนานอะ ตัวเขาเติบโตไหมรายได้ดีขึ้นไหมสุขภาพดีขึ้นไหมสุขภาพจิตโอเคไหมทำงานกับมึงแล้วประสาทเสียไหมประชุมเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่แบบง่ายๆก่อนเลย basically นะที่แบบว่าทำให้คนเนี่ยสุขภาพจิตสุขภาพใจดีก่อนเลยเนาะต่อมา คนเนี่ยมันกินข้าวเนาะและค่าข้าวอ่ะแม่งก็ขึ้นแทบทุกวันเดือนปีนึกออกปะเพราะงั้นเนี่ยเขาอยู่กับเราเนี่ยมัน fulfill แต่ใจไม่ได้ มันต้อง fulfill เงินในกระเป๋าเขาด้วย ซึ่งเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ถ้าวันนี้ลูกน้องมึงอยู่กับมึงอ่ะแล้วผ่านไปแล้วอ่ะ3 ปี 5 ปีอ่ะมึงย้อนกลับมาดูดิว่าเฮ้ยบริษัทมึงเติบโตขึ้นหรือเปล่า มึงกดเงินเดือนเขามากไปหรือเปล่า ใครไม่ได้อยากอยู่กับคนที่กดเงินเดือนเขาไปตลอดชีวิตวะไม่มีหรอกนึกออกปะยกเว้นมีแต่คนแบบเออเขาซื่อสัตย์กับมึงจริงเขาแบบจงรักภักดีกับมึงจริงแต่มึงก็ไม่เห็นค่าเขาอะเออเพราะงั้นคนแบบเนี้ยเขาก็อยู่กับเราไม่นาน เพราะฉะนั้นวันนี้นะใครเคยเจอหัวหน้าที่เลี้ยงดีๆ หรือหัวหน้าเลี้ยงไม่ดีแบบไหน หรือตัวเราเนี่ยเป็นเจ้านายแล้วเลี้ยงลูกน้องดีแบบนี้หรือไม่ดีแบบไหนเนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยพี่ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านจะได้เปิดมุมมองกว้างๆประมาณนี้จ้ะ